สุขีมันเสมอมันคือไม่สุขอยู่รวมเสมอดำดังกันสมุนคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ซิดเบ็ดทั้งเบ็ดทั้งปืน มื้อนี้พ่อใหญ่ซิดเบ็ด <coughs> มาเปิดช่องอยู่ห้วยกะลาวนะครับ แต่มื้อนี้พ่อใหญ่ นั่งอยู่ในรถเก๋งนะครับมันร้อนอากาศร้อนหลาย เกิดมานั่งอยู่ในรถเก๋งเปิดคลิปนะครับ มื้อนี้จะพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งช็อตสวยๆของห้วยกะลาว มันช็อตสวยๆสิเป็นจังไดมาติดตามกันเด้อครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ กดติดตามนำเด้อ ห้วยกะลาว บ่ผิดหวังจักเทื่อดอกพี่น้องมาแต่ละเที่ยว อ่ะมาติดตามกันครับ ลงเบ็ดแล้วมานั่งรออยู่หน้ารถครับ พี่น้อง ช็อตสวยๆก็มาแล้วอ่ามาติดตามว่าช็อตสวยๆจะเป็นปลาหยังครับ ซื้องามเลยช็อตนี่ ระฆังดังกลิ้งกลิ้งเอ้กระดิ่งดังกลิ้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 งอ่ามาติดตามกัน โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ ละโลตัวนี้ อ้าว อี ใหญ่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  ท่านรุ่นนี่เลยงามครับ เอาเอาเอาช็อตสวยๆช็อตสวยๆ เดี๋ยวโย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  ช็อตสวยๆมาแล้วช็อตที่สอง <coughs> โอ้ ช็อตสวยๆสำหรับห้วยกะลาว โอ้กกกกเลยเนาะ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ ละโลตัวนี้ อ้าว อี ใหญ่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  ท่านรุ่นนี่เลยงามครับ